โอ้
สวัสดีค่ะ
บอกเลยว่ามันปังมากแม่ดูตากูเหมือนคนแบบตุ๊กแกอ่ะ
ทุกคน ตอนนี้ค่ะเรากำลัง เตรียมตัวให้กับเงาพระจันทร์ลูกทรายกองดินนะคะกำลังจะทำการขึ้นโชว์ในวันนี้ไม่มองนะ
ที่บอกว่าแสบตาอย่ามายุ่ง
แสบตาอย่ามายุ่งไอด้าว่าไง
ค่ะบอกเลยว่าวันนี้ได้3 ล้านกลับบ้านแน่นอนครับผม
ครับผม คือพูดหน่อยก็ได้
อ๋อ อ๋อ3 ล้านอยากได้อยู่แต่ขึ้นอยู่เกมการชกและขึ้นอยู่กับ โชคชะตาที่เรา สะสมมาในชีวิตด้วย
ขึ้นอยู่กับดวงว่างั้นเถอะ พูดอะไรหน่อย
พูดว่า
พูดอะไรหน่อยเหรอ
ขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะให้หรือไม่ให้
เออ พูดอะไรหน่อยค่ะ
อยากพูดอะไรดีล่ะวันนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีและจะทำให้เต็มที่ ไปแก้เกมบนเวทีจ้ะ
ใช่ พูดอะไรสักหน่อย
โอเคครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนแชมป์ ไปให้สุดอยู่ที่แชมป์
เออไปเทรนเนอร์มีอะไรจะพูดไหมคะ
อย่างที่คุณน็อตบอกครับไปให้สุดอยู่ที่แชมป์ครับผม
ครับผม